วันเฉลิมพาเลาะเลาะทุกที่ที่อยากไป อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมพบกับช่องวันเฉลิมพาเลาะนะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่ชีวิวรีสอร์ทนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ผมแดดกำลังดีเลยนะครับ ผมตื่นขึ้นมากับ จิบกาแฟเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ รับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำชีจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผม ห้องพักนะครับ ระดับ 5 ดาวเลยนะครับ ผมบรรยากาศดีนะครับ ผม ราคา หลักร้อยแต่วิวหลักล้านนะครับ ผมโอ้โห นี่ครับติดกับแม่น้ำชีนะครับท่านผู้ชมครับ หากท่านไหนมาที่มหาสารคามนะครับ ก็อย่าลืมแวะพักที่ชีวิวรีสอร์ทได้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ สบายๆนะครับ ผม นี่นะครับ บริการเป็นกันเองอาหารเช้าแล้วก็มีให้นะครับ แล้วก็ฟรีเครื่องดื่มกาแฟนะครับโอวัลตินนะครับขนมปังปิ้งนะครับ ผมบริการตัวเองได้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้โอกาสดีมากเลยนะครับ ซึ่งเราก็อยู่กับ เจ้าของชีวิวรีสอร์ทนะครับผมคุณนิตยานะครับผมเดี๋ยวให้คุณนิตยานะครับ แนะนำกับบรรยากาศรีสอร์ทนะครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชีวิวรีสอร์ทมหาสารคามของเรานะคะอยู่ติดแม่น้ำชีนะคะแล้วก็มีห้องพักนะคะ เล็กๆนะคะ7ห้อง6 5 6 7 7ห้องนะคะแล้วก็มีห้องประชุมเล็กๆสำหรับมาจัดแบบ ปิกนิกก็ได้เพราะเรามี ปิ้งย่างให้นะคะแล้วก็บรรยากาศก็คือเป็นกันเอง คือสามารถมาสักกลุ่มเล็กๆ10กว่าคนอย่างนี้นะคะมาจัดหรือว่าถ้าเยอะหน่อยก็กางเต็นท์ ได้ทั้งหมดยิ่งช่วงเข้าเดือนพฤศจิกาธันวานี้หนาวแล้วค่ะกางเต็นท์ได้ค่ะ
ลูกค้าส่วนมากเป็นมาพักเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมครับผม
ส่วนมากก็จะเป็นพวกเดินทางนี่แหละค่ะต่างจังหวัดมาตามเพจ
เดินทางเนาะ คือผมชอบ
มาตามเพจ
คือผมชอบอย่างเดียวคือมีที่จอดรถกว้างแล้วก็ติดแม่น้ำชีนะครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะ เราเจาะจงเว้นไว้ค่ะ
เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆยิ่ง
ค่ะ
มาจิบกาแฟอร่อย
ค่ะกาแฟก็ฟรีค่ะ
ใช่ครับผม
อ่า
นี่ก็เป็นเจ้าของนะครับผมชีวิวรีสอร์ทนะครับขอบคุณท่านนิตยามากๆนะครับผม
อ่า ค่ะยินดีค่ะ
หากท่านไหนนะครับที่ จะมานะครับชีวิวรีสอร์ทของเรานะครับก็ แนะนำที่นี่เลยนะครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้ไข่กระทะมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ไข่กระทะชีวิวรีสอร์ทนะครับผมเช้านี้นะครับบรรยากาศ แสนสบายนะครับ